สื่อการเรียนการสอน วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องสระอา โดยคุณครูกมลชนก นรินทร์โรงเรียนบ้านโพนงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเอ๋ยค่ะ วันนี้
มีเกมมาให้เล่นด้วยนะ อยากเล่นกันไหมล่ะ ถ้าอยากเล่นแล้ว ไปดูกันเลย โอ้ย นี่มันรูปอะไรนะคะ รูปอะไรคะ นาใช่ไหมคะ โอเค เก่งมาก งั้นไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปอะไรคะ รูปอะไรเนี่ย รูปอะไรคะ ลา เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ รูป ตา เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากค่ะ รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ยา เก่งมากค่ะ นักเรียน โอ้โห นักเรียนครูเอ๋ยนี่เก่งจังเลย รูปสุดท้าย รูปอะไรคะ กา ถูกต้องค่ะ สังเกตไหมคะว่า ส่วนมากจะออกเสียง อาเนาะ อา กา ยา อย่างนี้ ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอากันค่ะ โอเค ไหน ใครเขียนสระอาเป็นบ้าง ยกมือสูงๆสิคะ โอ้ย มีบางคนเขียนได้นะ งั้นเรามาทบทวนความรู้กันดีกว่า ว่าสระอาเขียนยังไง ไปกันเลยค่ะ สระอา สระอาเขียนแบบนี้นะคะ สระอา ไหนลองวาดมือสิ สระอา นะคะ สระอาจะอยู่ท้ายพยัญชนะนะคะ ไปดูคำแรกกันเลย เดี๋ยวครูขอลดตัวเองลงนิดนึง แปลงร่าง คำแรกอะไรคะนักเรียน กอากา เก่งมากค่ะ ต่อไปคำอะไรคะ ขออาขา เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คออาคา เก่งมากนักเรียนครูเอ๋ย เก่งที่สุดเลย เก่งมากๆเลยอะ จออาจา โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ ต่อไป บอ บอ อา บา เก่งมากค่ะ โอ้โห นักเรียนของคุณครูเอ๋ยเนี่ยมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย ต่อไปค่ะ ปออา ปาค่ะโอ้โห สุดยอดสุดยอดมาก ต่อไปค่ะ ออาอาโอ้โห สุดยอดจริงๆต่อไปค่ะ ตออา ตาเก่งมากเก่งที่สุด ต่อไปสออา สาโอ้โห ประทับใจนักเรียนของคุณครูเอ๋ยเก่งมากเก่งมากจริงๆต่อไปเลยค่ะอย่ายอมแพ้เขาค่ะหมดหรือยังเนี่ย หออา หาโอ้โห เก่งมากค่ะต่อไปอ่านเอง สุดยอดค่ะพออาพาค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านเองอีกสิคะ มออามาค่ะมออามา ต่อไปค่ะอ่านเองอีกหน่อยอยากได้ยิน ยออา ยาเก่งมากโอ้ ประทับใจ อีกค่ะ ลออา ลาโอ้โห สุดยอดสุดยอดนักเรียนครูเอ๋ยสุดยอดมาก ผออา ผา โอ้ย ไม่ต้องสอนแล้วแหละ พอแค่นี้แหละนักเรียนเก่งมากเลยอ่ะโอ้ยไม่รู้จะเก่งไปไหน อ่านเองค่ะฟออา ฝาเก่งมากเก่งมาก ต่อไปนออานา very good very good มากเลย ต่อไปค่ะนักเรียน สออา สา ต่อไปค่ะ รออาราค่ะ ต่อไปค่ะชออา ชาค่ะ ต่อไปค่ะงออา งออา งาค่ะ สุดยอดสุดยอด นักเรียน เดี๋ยวจะใช้พลังจินนี่นะคะขยายร่างก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เห็นหน้าสวยๆของคุณครูพลังจินนี่มา
หลังจากที่นักเรียนได้อ่านสระอาไปเยอะแยะเลย ทีนี้มาอ่านเป็นคำบ้างนะ เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เดี๋ยวไปดูคำแรกกันเลย ไป รูปอะไรคะ ม้า ม้า เป็นคำว่า ออาอา ชออาชา อ่านว่า อาชา เก่งมาก จินนี่ดูเธอเนี่ยจะเสกให้ฉันใหญ่ไปนะ เธอลองลดฉันลงสิ เดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ได้ <laughs> มาแล้ว ต่อไปเลยค่ะ คำต่อไปเลยนักเรียน ทออาทา ขออาขา อ่านว่า ทาขาเก่งมากค่ะ ปรบมือ คำต่อไปค่ะ สออาสาลออาลาอ่านว่า ศาลาเก่งมากเก่งมาก ต่อไป ต่อไป ต่อไปทางนี้ <laughs> ทางนี้ รออาราชออาชาอ่านว่า ราชาเก่งมากค่ะราชานะคะ ต่อไป พึ่ง วออาวาจออาจาอ่านว่า วาจาเก่งมากค่ะนักเรียนเก่งมาก ต่อไป ทออาทาตออาตาอ่านว่า ทาตาเก่งมากเก่งมาก ท้ายคลิปเนี่ยมีเกมมาให้เล่นด้วยนะอดใจรอแป๊บนึงนะคะนักเรียนได้ไหมเอ่ย มาอ่านต่อไปเลย มออามาลออาลามาลาเก่งมากค่ะ ต่อไปให้นักเรียนอ่านเอง ยออายา พออา พา รออา ราอ่านรวมกันสิคะ ยาพารา เก่งมากต่อไปเดี๋ยวครูจะไปช้าๆบางคนแบบว่า ครูรีบหนูไปไม่ทัน รูปอะไรเนี่ย คออาคา ถออาถา อ่านว่า คาถาเก่งมาก ต่อไปค่ะ ออาอา สออาสาอ่านว่า อาสาเก่งมากค่ะอาสานะคะ ต่อไป โอ้โห หมดแล้วเรามาอ่านประโยคกันดีกว่าประโยคแรกอ่านพร้อมกันตออาตา พออาพา ออาอา มอามา นออานาอ่านรวมกันสิคะ ตาพา อามา นาเก่งมาก ต่อไปค่ะ ประโยคที่สองค่ะ ปึ้ง ออาอา มอามา หออาหา กอาการวมกันสิคะ อามาหากาโอ้โห สุดยอด ต่อไปประโยคสุดท้ายแล้วขอพลังจินนี่ย้ายครูไปข้างๆหน่อยนะจินนี่จ๋าเดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นนะ จึง อ่ะอันสุดท้าย รออารา ชออาชา รา ชา ทออาทา ยออายา ทา ยา อ่านรวมกันค่ะ ราชา ทายา เก่งมาก ได้เวลาเล่นเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทายคำกันดีกว่าว่า รูปภาพเนี่ยจะตรงกับคำไหน นักเรียนจะทายถูกหรือเปล่า ไปค่ะ มาค่ะ จงเติมคำที่มีสระอาลงใต้ภาพให้ถูกต้อง ให้นักเรียนคิดไว้ในใจนะ คิดในใจแล้วก็ตอบกับครูนะคะนักเรียน รูปอะไรเอ่ย ตอนต้นๆนะที่ครูบอกนะ รูปอะไรคะ สะกดด้วยค่ะ ฝออา ฝา เก่งมาก ฝออาฝา จะถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูกหรือเปล่า ถูกต้อง ต่อไป รูปอะไรคะ รูปคนทำกำลังทำอะไรเนี่ย ฮะ เฉลย เดี๋ยวครูเฉลยนะคะ ทออาทา ตออาตา ทาตา เก่งมาก เก่งมากค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย รูปอะไรเอ่ย เก่งมาก นออานา นะคะ นออานา ชุบชุบ นออานา โอเค ต่อไป มีไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า ใบงานป.1 เรื่องสระอา สระอาที่คุณครูเอ๋ยทำไว้อยู่ใต้คลิปแล้ว ท่านผู้ปกครองท่านไหนมีเครื่องปริ้นนะคะ สามารถปริ้นให้บุตรหลานของท่านได้เลยนะคะ ก็ให้เติมคำลงในช่องว่างของภาพให้ถูกต้องนะคะ ง่ายๆเองนะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเอ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย